สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะมาพบกับฝ้ายนะคะ จากช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์นะคะ วันนี้ฝ้ายมาในหัวข้อของหกบอนสีนะคะ ที่ค่อนข้างมีราคาแพงในยุคนี้นะคะ แล้วก็อยากจะถามท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมนะคะ ชอบตัวไหนมากที่สุดนะคะ ให้คอมเมนต์มาใต้วิดีโอนี้เลยค่ะ ว่าชอบเหมือนกันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจบคลิปแล้วฝ้ายก็จะบอกความในใจนะคะ ว่าฝ้ายชอบตัวไหนมากที่สุดนะคะอ่ะมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยค่ะ ชื่อว่าเกาะเกร็ดนะคะ เมืองเกาะเกร็ดค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
สองถึงสามหมื่นครับตัวนี้
สองถึงสามหมื่นนะคะอ่าลืมไปเลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณคุณเอกฤทธิ์เจ้าของสวนนะคะ ที่ให้เกียรติทางช่องนะคะ ได้มาถ่ายทำเนาะอ่าเดี๋ยวให้คุณเอกฤทธิ์ฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงค่ะ ว่าอยากให้ท่านผู้ชมติดต่อไปทางไหนนะคะ
ครับ ก็ช่องบอนสีราชินีไม้ใบครับ เป็นเพจ YouTube นะครับ
อ๋อให้ฝ้ายทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอนี้เนาะ
ใช่ครับผม
โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปค่ะ
อ่ะ
อันนี้คือเกาะเกร็ดเนาะ
ครับ
ตัวแรกนะคะ ตัดสินใจกันได้หรือยังคะว่าจะวางใจไว้ที่เกาะเกร็ดหรือว่าตัวถัดไปนะคะ ตัวถัดไปชื่อว่าอัปสรสวรรค์ค่ะท่านผู้ชม ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
สี่ถึงห้าพันครับตัวนี้
สี่ถึงห้าพันค่ะ อ่า อันนี้คืออัปสรสวรรค์นะคะ ไม้ป้ายสีแดงนะคะ ชมความสวยให้ชัดๆเลยนะคะท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวรบกวนซูมสองตัวเลยค่ะ อ่าท่านผู้ชมตัดสินใจค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ชอบตัวไหนคะ ชั่งใจดูนะคะ ระหว่างเกาะเกร็ดกับอักษรสวรรค์ค่ะ อ่า น่าจะได้ตัวที่ชื่นชอบแล้วนะคะ ต่อไป มากันที่ ชายชนค่ะ ชายชนป้ายแดงทุกใบเลยค่ะ คุณเอกฤทธิ์คะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ตัวนี้สามถึงสี่พันครับ
สามถึงสี่พันนะคะ ต้นนี้ อ่า ท่านผู้ชมค่ะ ไม้ป้ายแดงเนาะ อ่า ผ่านไปแล้วสามตัวนะคะ ต่อไปนะคะ ไปกันที่นางรากสดค่ะ นางรากสดตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
เอ่อ นานล่าสุดตัวนี้นะครับ ราคาที่ตั้งไว้ก็หกถึงเจ็ดพันครับตัวนี้
หกถึงเจ็ดพันนะคะ ต้นนี้เนาะ
นะครับ
อ่า ต่อไปค่ะ คือยอดมงกุฎนะคะ ยอดมงกุฎเดี๋ยวซูม ซูมให้เห็นฟอร์มต้นด้วยนะคะ คุณเอกฤทธิ์
ครับผม
อ่า ยอดมงกุฎนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
สองถึงสามพันครับตัวนี้
สองถึงสามพันอ่ะ ตัวสุดท้ายค่ะ คือเศรษฐีสุพรรณนะคะ ตัวนี้คือราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
เศรษฐีสุพรรณตอนนี้อยู่ที่สองถึงสามพันครับ
ใบเขาจะกลมๆเนาะ แล้วมีความชมพูนะคะ โอเคค่ะท่านผู้ชมคะ ผ่านไปแล้วหกตัว ท่านผู้ชมชอบตัวไหนคะ เริ่มกันที่กอเกตนะคะ อัปสรสวรรค์ ชายชน นางรากสด ยอดมงกุฎ และเศรษฐีสุพรรณนะคะ อ่า ฝ้ายจะมาเฉลยนะคะว่าหกต้นนี้นะคะ ฝ้ายชอบต้นไหนมากที่สุดนะคะ ฝ้ายนะคะชอบต้น อืม ต้นนี้ค่ะ <laughs> ฝ้ายชอบต้นนี้ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเขาขาวแล้วก็สวยมากเลยนะคะ กอเกตค่ะ ท่านผู้ชมชอบต้นไหนนะคะ คอมเมนต์กันมาใต้วิดีโอนี้เลยนะคะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะ ขอจบกันไปเท่านี้นะคะ ก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ